Multi-Tool เค สามสิบ Pro เนี่ยเป็นตัวที่ผมรอคอยเลย อยากได้มาก เพราะว่าดูแล้วน่าใช้คุ้มค่ามากๆ สวัสดีครับ ตอนนี้ของส่งเข้ามาเยอะ สั่งมาบ้างอะไรบ้าง ทยอยกันเข้ามา ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งฮะที่น่าสนใจมีจุดเด่นเยอะแล้วก็ราคาดีมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบทางสาย อี ดี ซี สายแคมป์สายเครื่องมืออะไรทั้งหลาย จริงๆมันเหมาะกับทุกวงการเลยล่ะ เป็น multi-tool นะ คราวที่แล้วเพิ่งจะรีวิวตัวนี้ไป Loxon Spark ตัวนี้โอ้โหคนสนใจกันเยอะมากเลย มีถามไถ่กันเข้ามาเยอะ ผมก็ให้ลิงก์ร้านที่ซื้อไว้แล้ว ถูกอกถูกใจก็ไปดูกันได้ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหนือกว่าตัวที่รีวิวคราวที่แล้วที่ Loxon Spark นี่นะ เพราะว่าระดับราคาอะไรก็ค่อนข้างจะสูงกว่าแหละ บางท่านเห็นหน้าตาถ้าท่านที่เคยเล่น multi-tool มาอยู่ในวงการมาเนี่ยเห็นหน้าตาแค่นี้อาจจะคุ้นๆละ มันไปคล้ายๆกับยี่ห้อดัง รุ่นดังด้วยนี่ยี่ห้อดังอย่างเดียว ยี่ห้อเขาชื่อเขาเขียนไว้ว่า huohou เค สามสิบ จริงๆรุ่นนี้เป็นรุ่น เค สามสิบ Pro นะเขาจะมีรุ่น Pro Series อยู่ตรงนี้ด้วย เป็นแบรนด์จีน ถ้าเรารู้จักกันในนามที่เรา เคยรีวิวกันไปแล้วก็จะเป็นในนามของ Next two ไอ้เจ้า Next two เนี่ยก็เป็นโรงงานที่อยู่ในขาย Marketing ของ Xiaomi ก็คือให้ Xiaomi ช่วยในด้านการทำตลาดทำ Marketing อะไรพวกนี้นะทำแผนการตลาดแผนการขาย เขาก็เลยเป็นที่รู้จักขึ้นมาเยอะเลย Next two เนี่ยทำไฟฉายทำอุปกรณ์พวก Multi-Tool เนี่ย หลายรุ่น บางรุ่นเนี่ยใช้ชื่อ Next two อย่างเดียวก็มี บางรุ่นหลังๆเนี่ยระยะหลังๆเนี่ยใช้ติดสองยี่ห้อเลยอย่างตัวอย่างที่ผมให้ดูเนี่ยติดทั้ง Next two ทั้ง huohou เลยก็มี ก็ว่ากันว่า Next two เขาจะใช้ชื่อเป็นสากลที่ออกแบบมาเพื่อจะส่งขายในตลาด ฝรั่งนะ ไม่คุ้นกับชื่อแบบจีนๆพวกนี้ไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นที่ตีตรา huohou เนี่ยเขาจะหาซื้อไม่ค่อยง่ายนะเขาเน้นขายตลาดในบ้านเขาในจีนซะมากกว่าเขาก็เลยจะมาเป็นภาษาจีนไม่มีพวกใบสเปคใบอะไรเลยแต่เป็นกล่องกระดาษอย่างดีๆเลยนะแข็งๆแล้วก็ไม่มีซองเป็น soft case อะไรแถมมาก็จะเป็นซองผ้าสักหลาดนิ่มๆอย่างนี้นะนิ่มดีนิ่มดีมากเลยแหละแกะซองผ้าออกมาก็จะมีถุงพลาสติกแกะมาก็จะเจอตัวเขาแล้วนะครับ huohou เค สามสิบ Pro วัสดุดีมากงานสุดยอดมากจริงๆผมแอบแกะดูมาทีนึงแล้ว แล้วก็ตัวนี้เล็งมานานมากสักระยะหนึ่งเลยเห็นรูปลักษณ์เขาแล้วเนี่ยเขาไปคล้ายคลึงกับยี่ห้อดังบอกเลยก็ได้ Leatherman Wave Plus ถ้าลองไปเปรียบเทียบดูกับ รุ่น Wave Plus แล้วกัน จริงๆ Wave Plus ผมมีแต่มันไม่ไม่อยู่บ้านอ่ะ แต่ถึงอยู่บ้านผมก็ไม่ไม่เทียบนะ เพราะว่าราคามัน หนึ่งในสามของ Wave Plus จะเอามาเทียบกันตรงๆก็ลำบาก แต่ผมว่าคุณภาพเท่าที่ดูเนี่ยมัน สู้ได้ สู้ได้เลย สู้ได้สบายเลย วัสดุดีมาก ความแข็งนี่ ห้าสิบแปด เอส อาร์ ซี เลย อุปกรณ์หลักก็คือคีม แต่คีมรุ่นนี้จะไม่มีสปริงนะ เป็นขนาด full size เลยนะ งานผลิตเนียบมาก นอกจากวัสดุดีแล้วงานผลิตยังดีด้วย ตรงหัวคีมเนี่ยไม่ได้มองแล้วแสงลอดไม่ได้อะไรประมาณนั้นไม่ใช่นะฮะ เพราะว่ามันมีฟัน มันมีฟันหยาบๆพวกนี้ยังไงฟันมันก็ต้องมีช่วงที่มันขบกัน โอกาสที่มันจะลงไป ปิดกันจนกระทั่งแสงเข้าไม่บางคนบอกวิธีดูคีมให้ส่องให้แสงแสงส่องผ่านตัวนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันมีหยักๆตัวนี้ แล้วก็คีมก็จะมีสามส่วนก็คือส่วนของ ปากจิ้งจกตัวนี้ใช้สำหรับปากแหลมตัวนี้นะครับ ใช้จับทั่วๆไป นะครับ หยิบจับดัดไป อุปกรณ์ดัดอะไรต่ออะไรได้ แล้วก็ตรงนี้ใช้จับหัวน็อตนะหัวน็อตหรืออะไรที่มันกลมๆอย่างนี้ แล้วก็ จับเข้าไปอย่างนี้ได้บิด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ ใบตัด ใบตัดนี่ก็จะแยกเป็นสองส่วนเล็กๆอีก ก็จะมีส่วน ใบตัดทั่วๆไปตัดลวดตัดอะไรได้ แต่ว่าจะมีส่วนที่เป็นโค้งๆอย่างนี้ใช้ตัดพวกของที่มันเป็นกลมๆนะฮะโลหะกลมๆพวกเส้นลวดสายไฟหรือว่าลวดที่มันมีความแข็งๆนิดนึง ที่ผมชอบก็คือรุ่นนี้เนี่ยมีอุปกรณ์หลักๆที่เวลาจะเรียกใช้ไม่จำเป็นต้องกาง ปีกออกมา ถ้าเราจะไม่ใช้คีมนะจะใช้มีดแล้วก็ ดันตรงนี้ใบมีดหลักเนี่ย ดีมากๆคมมากๆใบมีดหลักมีความยาวเท่าไหร่เดี๋ยววัดให้ดูกันก่อนอผมก็จะวัดแต่ด้านส่วนที่เป็นคมนะครับ หกสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด มมนะก็คือประมาณเกือบเกือบเจ็ดเซนแหละอีกนิดเดียวเจ็ดเซนละแล้วก็ใบเนี่ยเปิดปิดง่ายมี liner lock liner lock นี่ก็เหมือนกับพวกมีดพับชั้นดีเขาใช้กันนะนะเปิดแบบเขาเรียก hole opener hole ที่แปลว่ารูนะฮะ hole opener ไม่ใช่เป็น thumb stud นะก็จะไม่เกะกะไม่มีตัวอะไรมาเกี่ยวมาอะไรนะจะลื่นๆเวลาดึงออกจากกระเป๋าอย่างไรจะทำได้เร็วนะฮะแล้วก็ไม่กินน้ำหนักใช้มือเดียว one hand operate ได้สบายๆช่วงที่ปิดใบเก็บใบเนี่ยกดตรงนี้ไปเพื่อปลดตัว liner lock แล้วตบใบมีดเข้ามาด้วยนิ้วชี้อย่างเร็วๆมันก็ไม่มีโอกาสจะกินนิ้วมือนะฮะเพราะว่าตรงโคนใบเนี่ยมันจะมาดันกับ หัวแม่มือเราก่อนเสมอเลยแบบนี้ออกแบบมาดีนะสำหรับใบมีดความยาวขนาดประมาณเจ็ดเซนเนี่ยถือว่ากำลังดีละเป็นมีดพับที่ดี อ่ะด้านนอกอีกใบนึงก็จะเป็นใบเลื่อย ใบเลื่อยฟัน double teeth เออรุ่นนี้เขาลูกจะมีสีเดียวไม่มีเป็นเป็น black finish นะครับจะมีเป็น chrome finish อย่างเดียวเนี่ยเป็นก็คือไม่ใช่ chrome เป็นเนื้อสแตนเลสเห็นเห็นเลย แล้วก็มีบลัชบลัชมาแบบสีกึ่งกึ่งด้านนิดๆสวยงามมาก อันนี้เป็นใบเลื่อยแบบ double teeth ใบเลื่อยนี่ก็ หกสิบหกจุดหกแปด มม เกือบเกือบเจ็ดเซนเหมือนกัน เพราะว่าเฟรมมันเท่ากันนะนะ มันก็เก็บได้เท่ากันแหละ แล้วก็มี liner lock เหมือนกัน เวลาเลื่อยไม่ต้องกลัวว่าไม้บางประเภทอย่างไม้สดที่ผมเลื่อยให้ดู คลิปที่แล้วเนี่ยมันมียางไม้ โดยเฉพาะพวกไม้มะม่วงไม้สนอะไรพวกนี้ถ้าเป็นไม้สดๆเนี่ยมันมียางไม้เยอะ แต่จริงๆไม่แนะนำให้เลื่อยไม้สดอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มีล็อกเนี่ยช่วงที่มันติดติดไม้ไม้มันหนีบใบใบเลื่อยเนี่ยเราจะจะดึงขึ้นเนี่ย มันจะผลุบเข้ามาประจำเลยแล้วมันก็จะมา รับประทานนิ้วเราตรงนี้อันตรายมากๆ ถ้าไม่มี ใบล็อกยิ่งเวลาเราเหนื่อยๆเริ่มจะหมดแรงแล้วเนี่ยเอานิดเดียวก็สำคัญนะฮะก็จะมี liner lock มา มีเงี้ยงอยู่ตรงนี้หน่อยหนึ่งเห็นไหม ดันตรงนี้ขึ้นมา เปิดแล้วก็ไม่ได้กินแรงหรือถ้าว่ามันใช้ใช้ไปมันแน่นมันหลวมก็ยังใช้ ประแจ torque ปรับแต่งความแน่นอะไรได้อะใบนี้ด้านที่จะมีด้านนอกเนี่ยมีแค่สองใบนะครับ ใบเลื่อยกับใบมีดอีกด้านหนึ่งก็มีสองใบเหมือนกันเด็ดเลย เป็นใบมีดหยัก Serrated Edge นะครับ Serrated Edge หรือใบมีดหยักเนี่ยมีประโยชน์ตรงที่ใช้ตัดของลื่นๆพวกเชือกพวก safety belt ในรถยนต์นะเวลาเราเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรฉุกเฉินที่เราจำเป็นจะต้องตัดของที่มันลื่นๆเนี่ยใช้ใบมีดธรรมดาแล้วมันโอกาสพลาดลื่นไปฉลับไปโดนอะไรเนี่ยเยอะมากเลยแต่ถ้าตัวนี้มันจะจิกเข้าไปในเนื้อของใบไอ้ของของวัสดุที่เราจะตัด ใช้ดีแล้วก็คมมากเหมือนกันอีกใบหนึ่ง ที่ผมชอบมากเลยก็จะเป็นใบตะไบ ตะไบเนี่ยใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ตรงนี้นอกจากจะใช้เป็นตัวสำหรับเปิดใบแล้วเนี่ยใช้เป็นสำหรับตัว ปลดเบ็ดเราไปตกปลาอะไรเงี้ยนะใช้ปลดเบ็ดได้ด้วยเบ็ดอยู่ในปากลึกๆหน่อยก็ตัวนี้ดันเข้าไปดันตะขอเบ็ด ตรงนี้ได้นะครับ และใบด้านตะไบด้านหนึ่งเนี่ยเป็นตะไบแบบ กึ่งหยาบแต่เป็น double cut นะฮะ double cut ก็มีจะเป็นลายตะไบสอง สองทางเฉียงกันสี่สิบห้าองศาสองทางเฉียงกันเป็น double cut ตะไบไม้ตะไบเหล็กได้เลยและอีกด้านหนึ่งจะเป็น diamond diamond ก็คือเป็นตะไบแบบตะไบกากเพชร ตะไบกากเพชรเนี่ยจะใช้สำหรับงานละเอียดแล้วก็ที่เขาออกแบบมาให้เราน่าสนใจคือเวลาเราไม่ได้ใช้งานอะไรเลยเนี่ย ปิดพับอยู่อย่างเงี้ย เล็บฉีกหรือตัดเล็บแล้วยังมีรอยอะไรนิดๆหน่อยๆเราใช้ ตะไบเล็บตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดใบไม่ต้องอะไรเลยตรงนี้ใช้เป็นตะไบเล็บได้นะไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบสายโหดสายอะไรนะปกติเลยนะตะไบเล็บที่แถมมากับกรรไกรตัดเล็บก็เป็นประมาณอย่างนี้เลย ตัวนี้ใช้ได้ใช้แทนกระดาษทรายใช้แทนตะไบงานละเอียดเราไม่ต้องไปฝนลงอย่างนี้ก็ได้เราใช้ปลายของวัสดุที่ต้องการจะ ตะไบเนี่ยอย่างเช่นต้องการจะแต่งปลายใบมีดของอันนี้นิดนึงเนี่ยแล้วก็เอามา รูดๆแต่งๆนี้นิดหนึ่งถ้าปลายมันเกิดงอเกิดล้มเกิดบิดอะไรขึ้นมานิดนึงเนี่ยนะเรา แต่งแบบนี้ได้เลยอันนี้ก็มี liner lock เหมือนกันทีนี้เปิดมาในส่วนของด้านในตัวคีมเนี่ยจะมีอุปกรณ์อีก ในด้านที่มี โลโก้ ชื่อยี่ห้อเขา huohou เค สามสิบ เนี่ยนะ จะมีอยู่ อย่างเดียวเลยแต่เด็ดมากก็คือตัวนี้ครับไขควง หยิบง่ายเพราะว่าเขาจะมีตัวง้างให้เราตรงนี้ ไม่ต้องออกแรงอะไรมากเลยแล้วก็จะมีตัวล็อกด้วย ตัวนี้ ล็อกแบบคลิปล็อกเลยนะครับ เวลาจะปลดล็อกต้องกดตัวนี้ แล้วก็ปิดเลิกใช้ไม่งั้นเวลาเราไปไขเนี่ยออกแรงกดเยอะๆเนี่ยไขควงพับ เกิดอุบัติเหตุง่ายเหมือนกันถ้าไม่มีล็อกตัวนี้ล็อกตัวนี้มีประโยชน์มากๆเหมือนกันนะครับในสเปคบอกไม่มีบิดคิดแถมมาให้แต่นะเวลาสั่งมาจริงๆแล้วมีนะ มีฟิลิปหัวแฉกเบอร์หนึ่ง พี เอส หนึ่ง เนี่ยแถมมาให้หัวหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นปลายแบนขนาดสามส่วนสิบหก สามส่วนสิบหก ก็ประมาณเอาวัดเป็นมิลแล้วกันนะประมาณห้ามิลประมาณ สี่จุดเก้าหก ประมาณห้ามิลแล้วก็มีลูกปืนตรงกลางสำหรับล็อกกันหลุดกันอะไรถ้าเรามีบิดคิดตัวอื่นที่จะใช้เป็นหกเหลี่ยมไปอะไรเราก็เอามาใช้เองเอามาใส่เองได้นะครับจะใช้ตัวไหนก็ติดไปอย่างถ้าเผื่อเป็นพวกนักจักรยานเนี่ยเขามักจะใช้พวกเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมก็นั่นก็หาหกเหลี่ยมติดไปแล้วกันเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นไซส์สองหุน ไซส์ หกจุดสามห้า มิลมาตรฐานสากลละโลกเลยนะดอกสองหุนหรือดอก หกจุดสามห้า มิลใส่ได้ทั่วไปเลย แต่ว่าอันเนี้ยมีประโยชน์มากสุดละใช้กันมากสุดในงานแคมปิ้งในงานแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางซ่อมกระเป๋า ซ่อมอุปกรณ์ขาเต็นท์เสาเต็นท์อะไรพวกนี้ใช้ตัวนี้เยอะที่สุดละอ่ะมาอีกด้านหนึ่งเออจริงๆมันก็มีโลโก้ทั้งสองอันนะเมื่อกี้ผมผมบอกผิดไปจริงๆมันมีทั้งสองอันนะท่านต้องไป ดูจะสังเกตจากตะไบสังเกตจากอะไรนะด้านหนึ่งมีตะไบเออใบมีดเนี่ย ใบถ้าเป็นด้านที่มีใบหยักเขาจะมี ตรงนี้มาให้นะมี mark เป็นรอยรอยหยักๆนี้มาให้ถ้าเป็นด้านใบมีดคม จะไม่มีเห็นไหมอันนี้จะไม่มี ทำให้เรารู้ว่าเราจะใช้ใบมีดชนิดไหนแล้วก็สังเกตจากตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเปิดใบมาดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ดีเหมือนกัน เขาคิดมาดีต่อมาในด้ามนี้นะครับก็จะมีตัวที่ผมนิยมใช้มากก็คือกรรไกรแต่กรรไกรก็จะพับมาแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดกรรไกรขึ้นมา กรรไกรนี่ความแข็งแรงอะไรก็ใช้การได้เลยลองดูกระดาษหนาๆนะกระดาษหนาๆอย่างแพ็กเกจของ Memory Card เนี่ยหนามากนะ ตัดเข้า สบายๆง่ายๆเลยหนาหนาหนาจริงๆเลยหนาแล้วแข็งด้วย อันนี้ก็ตัดได้สบายๆแผ่นหนังแผ่นยางอะไรพวกนี้นะตัดได้ไม่ไม่กินแรงนะแล้วก็มีสปริง สปริงช่วย ดีดคืนตรงนี้นิดหนึ่งผิวของอุปกรณ์เขาจะทำผิวแบบ satin finish ก็คือเป็นสีเงินด้านๆแบบนี้มาทุกใบเลยนะสวยงาม ดีเหมือนกันแล้วเวลาจะเก็บเราต้องปลดล็อกตัวนี้เหมือนกันเวลาจะพับเก็บต้องปลดล็อกกรรไกรเก็บไปก่อน ใบต่อมา มันไหนๆมันติดมาแล้วก็ดูกันหลายๆใบไปเลยทีเดียวอันนี้จะเป็นใบ ไขควงแบน ไขควงแบนเมื่อกี้ก็มีให้ทีอันหนึ่งแล้วใช่ไหม ถ้าจะใช้ไขควงแบนใช้อันนี้ก็ได้แต่อันเมื่อกี้นี้ที่เป็นดอกเนี่ยเอาไว้ใช้งัดใช้อะไรก็ได้นะเผื่อเอาอันนี้ไปงัดเดี๋ยวเผื่อมันหักแล้วเปลี่ยนยากแล้วก็นี้เป็นไขควงแบนเล็กมากเล็กขนาดไหนเล็กขนาด หนึ่งจุดแปด มอมอเลยก็ไว้ใช้งานพวกขาแว่นอะไรพวกนี้ได้เลยนะ ใช้ไขพวกน็อตขาแว่นอันนี้ไขได้จริงด้วยไหนๆขายขายจริงแล้วผมใช้งานจริงแล้วนะ เวลาปลดล็อกก็ปลดตัวนี้นะครับ มีไขควงแบนไขควงแฉกแล้วก็ต่อมาอีกใบหนึ่งก็เป็นใบ เปิดอันนี้เปิดขวดเปิดกระป๋องใช้อันเดียวกันเลยเปิดขวดก็ จิกลงไปแบบนี้เปิดเลยเปิดกระป๋องก็จะจะมีคมตรงนี้ ก็กดจิกเข้าไปแล้วก็ เลื่อนถอยเลื่อนถอยมาเรื่อยๆอันนี้ใช้วิธีเลื่อนถอยแล้วก็ตรงโคนใบเปิดเนี่ยจะมีร่องยูคัตเล็กๆตัวนี้เอาไว้สำหรับงาน เหลาไม้เล็กๆนะหรือปอกสายไฟอะไรพวกนี้ได้อีกสายไฟเส้นที่มันไม่โตกว่าร่องเนี่ยนะก็ใช้ตัดหรือปอกได้อีกเวลาเก็บก็อย่าลืมบางท่านไปโอ้โหดันใหญ่เลย <laughs> อย่าลืมปลดล็อกก่อนนะครับน้ำหนักเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันก่อน ชั่งน้ำหนักดูนะครับ ถ้าชั่งอยู่ที่ศูนย์เรียบร้อยนะก็ลองชั่งดู ตัวเปล่าๆเลยไม่มีอุปกรณ์อะไร สองร้อยหกสิบเจ็ด กรัมยังไม่ถึงสามขีดแล้วก็เนื้อวัสดุอะไรนี่ตันตันดีมากเลยเดี๋ยวเก็บตาชั่งก่อน ในด้านของการปรับแต่งการ maintenance ใช้ปลาย บิดคิดแบบ T-star T-star คือเป็นทอร์กเป็นปลายเป็นรูปดาวหกแฉกแบบนี้เบอร์สิบ ที สิบ น็อตเนี่ยเขาทะลุถึงกันสองฝั่งเลยนะอาจจะต้องใช้ ที สิบ สองตัวเพื่อมา จับทางด้านนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ไขทางด้านนี้ตัวหนึ่งเพราะว่าไม่งั้นมันจะหมุนตามกันนะใช้เบอร์เดียวกันหมดนะทุกอัน แล้วก็น็อตทะลุถึงกันหมดทั้งสี่จุดเลย เพื่อความแข็งแรงทีนี้มาดูเรื่องของความคมกันมั่งคมมีดเนี่ยรู้สึกได้เลยอันนี้ระวังนะเด็กๆอย่าเล่นกันเองแบบนี้ไม่ได้ต้องรู้น้ำหนักมือพอสมควรมาดูความคมของ ใบมีดหลักตัวนี้กัน ลบล้างความเชื่อที่ว่ามัลติทูลมีดไม่คมมาก ไอ้เรื่องของตะไบนี่ไม่มีปัญหานะฮะใช้งานง่ายๆทั่วๆไปก็รู้ๆอยู่แล้วอะไรที่มันหยาบๆหน่อยก็ใช้ตัวนี้ไถอย่างเช่นเวลาเสาเต็นท์ซื้อไปใหม่หรือเสาค้ำ flysheet เสียบเข้ากันไม่ได้มีรอยตัดของอลูมิเนียมอะไรก็ใช้ตัวนี้ครับไถถูขอบขอบท่อนิดนึงให้มันลบรอยตัดจากโรงงานอะไรก็ใช้ได้ครับบางทีเราซื้อไปเราไม่ทันได้ซ้อมได้เปิดใช้ก่อนเนาะแก้ปัญหาหน้างานได้ดีเลยอ่ะต่อมามาดูตัวเปิดกระป๋องเปิดเปิดขวดนี่ไม่มีปัญหานะก็เปิดฝาจีบธรรมดามันก็เปิดออกอยู่แล้วแต่เปิดกระป๋องเนี่ยบางคนบอกใช้ยังไงอ่ะมันใช้ไม่เป็นเนี่ยอยู่บ้านผมใช้แต่อย่างเงี้ยนะผมใช้ Leatherman รุ่นเก่าสามสิบปีแล้วเนี่ยยังใช้อยู่เลยใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย จนเดี๋ยวนี้ก็ยังใช้อยู่แต่มันดูโทรมๆหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยได้ maintenance เนี่ยเวลาผมเปิดกระป๋องนมผมก็จะเปิด เจาะเข้าไปอย่างนี้ หนึ่งทีเจาะเข้าไปอย่างนี้หนึ่งทีมันก็จะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเทเทของออกมาไม่หมดใช่ไหมแล้วก็ บีบเข้าไป นิดนึง สบายแล้วอีกด้านหนึ่งเจาะเพื่อจะเป็น port ระบายอากาศเพราะว่าถ้าเจาะด้านเดียวมันจะเทไม่ออกแล้วถ้าจะใช้เปิดกระป๋องเลยก็ใช้ใบเดียวกันเนี่ยอันเดิมเนี่ยนะครับ แต่ว่าจับด้านข้างของกระป๋องเนี่ยเขาต้องออกแบบมาให้มี ซีมหรือมีตะเข็บอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็จิกเข้าไปตรงตะเข็บเนี่ยแล้วก็ ถอยอันนี้ใช้ใช้ถอยหลังนะถอยหลังมาเรื่อยๆอย่างบางรุ่นเขาใช้เดินเดินหน้าจิกเดินหน้าไปทีละนิดไอ้อย่างนี้อย่างถอยหลังเนี่ยจะเปิดได้เร็วกว่า ครับก็จะไปอย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ฝาดึงนะก็ใช้เปิดอย่างนี้ได้แต่ถ้าสมัยนี้พวกปลากระป๋องพวก นมพวกอะไรพวกนี้เขาก็จะใช้ดึงฝาดึงกันเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ยังมีบางอย่าง ที่ใช้เปิดแบบนี้ แป๊บเดียวเสร็จนะเร็วเร็วมากๆเร็วกว่ารุ่นที่ใช้ ดันไปข้างหน้า เมื่อกี้เมื่อกี้แบบนี้เราดึงมาข้างหลังใช่ไหมแบบของ ตัวนี้ที่จะใช้จิกไปข้างหน้า ก็ถ้าชำนาญแล้วก็เร็วเร็วเหมือนกันทั้งสองแบบนะอันนี้ จิกไปข้างหน้าก็ได้ ก็คือหัดใช้ไว้ให้ เป็นทุกแบบแล้วกันกระป๋องนี้ผมล้างมามันเลยมีน้ำหยดลงมาขออภัย ก็มาดูการเลื่อยไม้กันบ้างนะครับเมื่อกี้เปิดกระป๋องเปิดอะไรกันดูกันไปแล้ว ใบเลื่อย double teeth เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือช่วงของฟันเลื่อยเนี่ยจะยาวกว่า พวกตัวเล็กๆพวก mini tool ได้เปรียบอยู่วันนี้ตัดเป็นไม้สนไม้สนแผ่นนี้ขนาด เท่าไหร่ใช้ของเขานี่แหละวัดนะครับความกว้างในเจ็ดเซน ความหนาของไม้เกือบเกือบสองเซนหนาเซนกว่าๆเกือบเกือบสองเซน เดี๋ยวจับเวลาด้วยสมาร์ทโฟนก่อน นะเดี๋ยวจะเริ่มจับที่ศูนย์ศูนย์เลย ไม้สนอย่างที่เราใช้ทำโต๊ะเฟอร์นิเจอร์ แคมปิ้งอะไรพวกนี้นะมันน้ำหนักมันเบาไม้สนนอกแต่เนื้อไม้แน่นพอสมควรนะ ก็ไม่ใช่ตัดง่ายๆสักเท่าไหร่นัก ใบเลื่อยนี่มี liner lock เทคนิคการใช้เลื่อยพวกนี้ก็คือออกแรงในช่วงแทงไปข้างหน้าช่วงที่ดึงเลื่อยกลับให้ผ่อนนะอย่าไปกดกดตลอดเนี่ยทั้งดันทั้งดึงเนี่ย มันดูเหมือนเฮ้ยมันน่าจะเร็วขึ้นแต่จริงๆแล้วช่วงที่ดึงมันจะกินแรงเรานะจะจะเมื่อยมากแล้วก็ที่ทำให้เนื้อไม้แตกเริ่มกันเลยนะฮะ เนี่ยออกแรงในช่วงที่ กดใบมีดไปข้างหน้ากดใบเลื่อยไปข้างหน้า จังหวะชักกลับก็ผ่อนแรงนิดนึง ขาดแล้วครับ สิบเก้า เจ็ดจุดเจ็ดสาม วินาทีเร็วมากนี่รอยตัดก็ประมาณนี้เห็นไหมครับจะเห็นว่าไม้แห้งเนี่ยขี้เลื่อยจะไม่ไม่เกาะในฟันเลื่อยสักเท่าไหร่เลยถ้าเป็นไม้สดเนี่ยมันจะเกาะตามนี้เยอะโดยเฉพาะพวกไม้มะขามไม้สนหรือไม้อะไรที่มันมี มียางในเนื้อไม้นะฮะมันจะยิ่งเกาะเข้าไปใหญ่เลยไม้มะม่วงเนี่ยโอ้โหเลื่อยยากมากก่อนจะเก็บรูดๆเอาเศษขี้เลื่อยหรือถ้ามีแปรงเล็กๆก็ปัดหน่อยหรือถ้าไม่มีก็น้ำฉีดล้างซะหน่อยช่วยให้ขี้เลื่อยมันออกไปแล้วก็ค่อยเก็บใบ ราคาดีน่าใช้ครับ เค สามสิบ Pro มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นประโยชน์มากๆเลยก็คือสเกลสเกลหรือไม้บรรทัดด้านหนึ่งเป็นนิ้วด้านหนึ่งเป็นเซนต่อกันก็ได้ ต่อกันนี้ก็วัดต่อเนื่องได้เลยอย่างเนี้ยเขา ได้ประมาณ สิบเก้าจุดห้า เซนใช่ไหมตั้งแต่ตรงนี้คือศูนย์ ศูนย์เวลาจะวัดอะไรก็ อย่างนี้ได้เลยเนี่ย สิบเก้าจุดห้า เซน ในตรงรอย texture เนี่ยที่ เป็นสเกลบอกระยะเซนนิ้วเนี่ยนะเขาไม่ได้ใช้สกรีนเป็นสีติดมาเฉยๆเพราะว่างั้นเดี๋ยวมันก็ลอก แต่คัดล่องมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ ช่วยให้เป็น texture นิดๆเวลาเราจับกันลื่นด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไอ้ตรงขอบเนี่ยเขา เก็บมุมเก็บคมมาให้ตรงนี้ ไม่มีเจ็บมือฮะบางคนบอกเฮ้ยเป็นเฟรมเหล็กเฟรมโลหะเนี่ยเจ็บมือแน่ๆเลยไม่เจ็บถ้าเป็นรุ่นเก่าๆอย่างเงี้ยเจ็บเพราะว่าเปิดออกมาแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นขอบเป็นสันเลยอย่างเงี้ยเจ็บมือฮะตัวนี้ตอนสมัยใช้ใหม่ๆก็ถ้าไม่ถ้าเป็นงานที่ออกแรงเยอะๆเนี่ยต้องต้องใส่ถุงมือแต่ว่าในเทคโนโลยีเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว Leatherman Super Tool Leatherman หลายๆรุ่นก็เป็นอย่างนี้หมดละเก็บขอบมาอย่างนี้แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นด้วยแล้วก็ยังใช้เป็น frame lock ในตัวด้วยนะครับว่าวัสดุใบมีดเนี่ย เจ็ด ซี อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็เป็นวัสดุที่แข็งแกร่งมากๆสรุปโดยรวมตัวนี้เป็นตัวที่น่าใช้มากไว้ใจได้เลยอีกระดับหนึ่งเลย ออกแบบมาให้สู้กับงานหนักได้ดียิ่งขึ้นคนที่ต้องการความแข็งแรงเป็นพิเศษมือหนักหน่อยอะไรเงี้ยก็น่าใช้ตัวนี้นะครับครีมอะไรพวกนี้เวลาเรา ออกแรงบีบแรงๆจะรู้สึกได้เลยว่าตรงนี้มันไม่ยวบ ไม่เหมือนกับของที่มันถูกๆ สองสามร้อย สองสามร้อย อะไรเงี้ย กดแล้วตรงนี้ด้ามมันจะยวบๆรู้สึกได้เลย อย่างนี้จะมั่นคงมั่นใจกว่าเยอะนะครับ การพกพาอะไรก็ สะดวก ข้อสังเกตอยู่นิดนึงก็คือเขาไม่มีคลิปเหน็บเหมือนกับ บางรุ่นนะครับ บางรุ่นมีคลิปเหน็บมาให้ในตัวก็เพิ่มความสะดวกขึ้นมาอย่าง ไม่มีคลิปไม่ว่ามันก็น่าจะมี ซองแบบ soft case หรืออะไรพวกนี้ติดมาให้สักใบหนึ่งนะ แต่ก็ไม่มีอีก ซองไม่มี soft case ไม่มี แถมมาให้เป็น ซองผ้าอย่างนี้ซึ่งมันเอาไปใช้จริงมันก็ ลำบาก แต่คนที่เอาไว้ติดกระเป๋าเดินทางกระเป๋าล้อลากอะไรอย่างเงี้ยนะ ใหญ่ๆ ไว้ใช้เวลาไปต่างประเทศ หรือว่าติดไว้ในก้นกระเป๋า เวลาไปแคมป์ก็แบบนี้ก็ดี ไม่ไม่เกะกะ ไม่กินที่ไม่อะไร ไม่ไม่ไป ขูดขีดกับอุปกรณ์อื่นนะ ทำให้เกิดความเสียหาย แต่ก็เป็นข้อสังเกตแหละครับว่าถ้าจะใช้ต้องไปหาซื้อ ซึ่งมันก็หาซื้อไม่ยากนะ ซองพวกนี้มีขายเยอะแยะเลยในออนไลน์ทั่วๆไปจะเป็นแบบกึ่งแข็งหรือเป็นแบบนิ่มแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแบบแข็งเลยเป็นหนังแท้อะไรเลยก็มี มีหลายรูปแบบ นอกนั้นในส่วนอื่นเนี่ยผมไม่มีอะไรจะติเลย เพราะ ค่าคะแนนโดยรวมเนี่ยตัวนี้ให้ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เหมือนกัน จริงๆมันถ้าพูดถึงเฉพาะตัวคุณภาพมันเนี่ยมันสิบเต็มเลยแหละ แต่ที่ตัดคะแนนไปเนี่ยตัดเพราะไอ้ซองนี่แหละ น่า น่าจะแถมซองพกมาให้ หรือว่า น่าจะมีคลิปมาให้ อย่างอื่นไม่ไม่มีปัญหาอะไรในการใช้งานเลย ใช้ดีมากวัสดุการ finish ผิวการทำเนี่ยดูดีดูแพงฮะ ดูแพงดูแพงเกินตัวมากเลยในราคาที่มัน หนึ่งในสามของ Leatherman รุ่นที่เหมือนเหมือนกันเนี่ย <laughs> ทำได้เหมือนเหมือนกัน ลองเอาไว้พิจารณาเป็นตัวเลือกกันดูนะครับ สำหรับคนที่ ต้องการเดินทางต้องการใช้ในการแคมปิ้งหรือว่าใช้ในบ้านในชีวิตประจำวันนักถ่ายภาพสายแคมป์อะไรพวกนี้นะ โอเคเลยผมเชียร์เต็มที่เลยตัวนี้พันต้นๆพันสามเก้าสิบมั้งรู้สึกว่าในในร้านออนไลน์แล้วก็ในไทยเนี่ย หาร้านที่ขายแทบไม่มีเลยนะไม่มีเลยดีกว่า มีร้านที่จีนก็ไม่รู้เราจะโดนอะไรหรือเปล่าเพราะมันต้องโอนตังไปก่อนนะต้องจ่ายตังไปก่อนแต่อันนี้เขาปลายทางได้ก็ค่อนข้างจะสบายหน่อยเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับเผื่อใครสนใจก็ลองติดต่อทางร้านทางอะไรเขาดูนะไม่มีปัญหาอะไรเพราะร้านนี้ผมสั่งเข้ามาหลายอย่างแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเอาไว้เดี๋ยวมีอุปกรณ์อะไรเอามาให้ดูอีกเยอะๆเลยเพราะว่าช่วงนี้สั่งของเข้ามาแบบ รัวๆเลยเดี๋ยวมีอีกเยอะขอบคุณที่ติดตามนะครับรบกวนช่วยกด Subscribe ช่วยติดตามเพจของ Fix Camera ด้วยครับสวัสดีครับ